ข้าโบกแท็กซี่เอา่ายื่นแขนออกมากันเร็วต่อจากนั้นก็โบกโบสะบัดแขนโบ้ายโบกขวาโบโบกโบกโบาโบกาาบา

ถ้าปั่นเสือหมอบก้มตัวลงเตรียมปั่นยกขาสูงสูงปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาันปั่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 นลาลา ขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันปิดปันโบกในวันนี้ยังไงก็อย่าลืมไปปิดไปปันไปโบกกันต่อที่บ้านด้วยล่ะด้วยความปราถนาดีจากที่26